สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูมาดูกันนะคะ ว่าในเดือนตุลาคมนี้จะเกิดอะไรบ้างนะคะ ในเดือนนี้มีดาวที่ยกย้ายถึงสี่ดวง คือดาวพระอังคาร ดาวพระพุธ ดาวราหู และดาวพระอาทิตย์นะคะ และในเดือนนี้นะคะจะมีเกณฑ์การยกย้ายของดาวใหญ่ก็คือดาวพระราหูนะ จากช่องปุตตะเข้าสู่ช่องพันธุของคุณในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมเวลา หกโมงยี่สิบสองนาทีในเดือนนี้จะมีการเกิดคราสสองครั้งค่ะ คือวันที่ สิบสี่ ตุลาคมเกิดสุริยุปราคาวงแหวนนะคะ จะสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเจริญหรือผู้ใหญ่ของคุณนะคะ และในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมเกิดจันทรุปราคาบางส่วนนะ จะสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของมรดกนะคะ หรือความเจ็บป่วยอะไรบางอย่างนะคะ ทีนี้ในเดือนนี้นะคะ ดาวพระเสาร์ค่ะจะโคจรเดินหน้า แล้วหลังจากที่เดินถอยหลังมาตั้งแต่เดือนมิถุนายน แต่จะโคจรเดินหน้าทำให้เกิดเรื่องของความทุกข์ความเครียดเกี่ยวข้องกับเรื่องของสังคมญาติพี่น้องหรือเพื่อนร่วมงานของคุณนะคะ มาดูเรื่องของดาวพระราหูก่อนนะคะ เพราะว่าดาวพระราหูค่ะ ท่านจะมีการโคจรย้ายนะคะ จากนะคะราศีเมษนะคะ ซึ่งท่านสถิตอยู่ที่ราศีเมษเนี่ยเป็นเวลาถึงหนึ่งปีครึ่ง นะ แล้วก็จะย้ายละมาอยู่ในช่องของคำว่าพันธุนะคะ ก่อนที่ท่านจะย้ายเนี่ย ท่านอยู่ที่ราศีเมษมาหนึ่ง หนึ่งปีครึ่ง แสดงว่าในช่วงหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมา ความวุ่นวายจะตกอยู่กับสิ่งที่มันเรียกว่าปุตตะนะ ปุตตะก็คือบริวารของคุณ บริวารของคุณลูกหลานของคุณนะคะ อาจจะมีแบบความสัมพันธ์ในเรื่องของดาวราหูหรือเข้าคือเข้าไปในสิ่งแบบมัวเมาลุ่มหลง หรือมีอ่าอะไรที่แบบเป็น passion บางทีแบบคือแบบบ้าเกมติดเกมติดเพื่อน เพื่อนพาไปในจุดที่ไม่ดี คุณก็เลยเกิดความวุ่นวายเกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารนะคะ หรือว่าลูกน้องลูกน้องของคุณเป็นดาวราหูอะคือแปลกไม่เหมือน คืออาจจะแบบเป็น ได้รับแบบลูกน้องต่างชาติมานะ ก็จะแบบวุ่นวุ่นหน่อยนะ เรื่องภาษาเรื่องของสวัสดิการอะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าเกิดใครเรียนใครศึกษาในช่วงหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมานะ มันก็จะแบบมีความวุ่นวายต้องแก้งานต้องแบบเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแล้วอันนี้ก็คือเรื่องของคำว่าปุตตะ หรือเรื่องของการลงทุนมันก็จะแบบสวิงหน่อยนะ มันเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเอาแน่เอานอนไม่ได้นะ ก็ สิ่งที่คุณลงมือทำลงทุนอะไรกับเพื่อนคุณนะ กับญาติคุณนะคะ มันก็จะแบบดูยังไม่ค่อย settle down เท่าไหร่ อันนี้ราหูมาทำปฏิกิริยากับช่องคำว่าปุตตะในช่วงหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมา ทีนี้ราหูย้ายแล้วนะคะ ราหูย้ายแล้วนะคะ ไปที่ช่องของคำว่าพันธุท่านก็จะนำพาความวุ่นวายตรงนี้นะคะ เข้าสู่จุดใหม่ก็คือเข้าสู่จุดคำว่าพันธุนั่นเองนะคะ พันธุก็คือเรื่องของครอบครัวค่ะ ในหนึ่งปีครึ่งนี้คนธนูนะคะ ระวังว่าเรื่องถ้าคุณมีการซื้อบ้านนะ มันอาจจะต้องมีการเรโนเวท วุ่นวายกับเรื่องของทรัพย์สินของเราอะนะคะเดี๋ยวแบบว่าซ่อมรถซ่อมบ้านโปรกินบ้านนะคะย้ายบ้านเปลี่ยนบ้านเดินทางแบบสมมติคุณซื้อบ้านใหม่เดี๋ยวเดินทางจากบ้านนี้ไปบ้านนั้นเรื่องมันไม่จบสิ้นสักทีหรือกลายเป็นเรื่องของบุคคลก็คือคุณแม่หรือคนในครอบครัวของเราทำให้เกิดปัญหาอะไรบางอย่างเกิดเหมือนแบบลมพายุอะราหูคือลมพายุไงมันวุ่นวายมากเลยเรื่องของบ้านเรื่องของครอบครัวของเราไม่จบไม่สิ้นนะคะอันนี้อีกหนึ่งปีครึ่งที่กำลังจะถึงนี้ทีนี้ก่อนที่ดาวราหูท่านกำลังจะย้ายออกเนี่ยค่ะท่านก็จะต้องทำปฏิกิริยากับช่องนี้ก่อนและกับดาวที่สัมพันธ์ถึงท่านเกณฑ์ดาวที่สัมพันธ์ก็คือดาวที่กุม นะดาวที่เล็งนะคะ อันนี้ไม่โดนนะคะเพราะว่าราหูย้ายย้ายมาตรงนี้แล้วนะคะแล้วก็เป็นเกณฑ์ห้า เกณฑ์เก้าถึงตัวคุณเกณฑ์หก คือพระราหูอ่ะนะคะท่านทำความวุ่นวายเกี่ยวข้องกับเรื่องของคำว่าปุตตะที่เมื่อกี้เล่าไป ยกเว้นบางช่วงที่มีดาวมาเข้าเกณฑ์อ่ะคือมีดาวมาลอยสัมพันธ์เป็นหนึ่งเป็นเจ็ดเป็นห้าเป็นเก้าเป็นหก ท่านก็จะมากระทบกับดาวดวงนั้นด้วยบังเอิญว่าในช่วงที่ท่านย้ายออกช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ดันมีดาวมาลอยแบบอยู่ในอาณัติท่านหมดเลยอ่ะทำให้ราหูดวงนี้ซึ่งมาจากช่องคำว่าศาสตร์ช้าก็คือคนรอบด้านสังคมรอบด้านของคุณนะไม่ว่าจะเป็นสังคมใหม่ๆเพื่อนใหม่ญาติพี่น้องที่อายุอ่อนวัยกว่าหรือเรื่องของบุตรหลานบุตรหลานบริวารของท่าน อ่าซึ่งอาจจะแบบคบเพื่อนที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยหรือกลุ่มสังคมของลูกหลานบริวารอ่ะกลุ่มต่างๆเหล่านี้นะจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดหลักละที่จะไปกระทบกับเรื่องหลายๆเรื่องนะคะมองว่าราหูตอนเนี้ยจะตีออกเนี่ยนะคะอ่าราหูค่อนข้างอ่อนแอนะเพราะว่าราหูโคจรร่วมกันกับดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูราหูโคจรเจอดาวอาทิตย์ดาวพุธก็เป็นดาวคู่ศัตรูของดาวราหูแสดงว่าสังคม หรือว่าเพื่อนสมมติคุณมีลูกอ่ะคุณต้องระวังเพื่อนของลูกคุณจะนำพาความเสียหายแล้วมันจะกระทบกับบุตรหลานบริวารของเราแล้วส่งอิทธิพลถึงตัวเราด้วยเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยเป็นตัวคุณไงนะส่งอิทธิพลต่อเนื่องกันบางทีคบเพื่อนไม่ดีเราลูกเราก็เสียหายตัวเราก็เข้าไปต้องเข้าไปยุ่งวุ่นวายก็เกิดเรื่องของความเสียหายหรือเรื่องของแบบการด่าทอการว่าการเปลี่ยนแปลงกระทบกับเรื่องของการทำงานหรือชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเกิดว่าคุณไม่มีลูกก็จะต้องเป็นแบบบริวารที่คุณดูแลอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะหรือหรือกลุ่มสังคมใหม่ๆที่คุณเข้าไปอยู่คุณก็จะต้องระมัดระวังเรื่องของการมีปากเสียงบางทีคุณเข้าไปอยู่ในสังคมใหม่ๆอ่ะเราเป็นดาวพฤหัสไงเป็นดาวที่ชอบสั่งชอบสอนชอบบอกทุกอย่างมันต้องอยู่ในกฎในกรอบแต่กลุ่มที่เข้าไปใหม่เขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่า เป็นแบบ open mind เป็นพวกที่ชอบชอบนอกกรอบดังนั้นเขาก็จะไม่ชอบคุณพอคุณเข้าไปอยู่ในสังคมใหม่ๆที่เขาไม่ได้เป็นไปในทางทิศทางเดียวกันกับคุณ คุณมองอย่างเขามองอย่างอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะเกิดเรื่องของปัญหาเรื่องของความขัดแย้งแล้ว เกิดเรื่องของการถกเถียงนะหรือเรื่องของแบบความเสียหายเกิดขึ้นได้นะคะอันนี้จึงจะต้องระมัดระวังรวมถึงเพื่อนนะเพื่อนที่คุณเข้าไปสัมพันธ์ในช่วงเวลานี้โดยเฉพาะเพื่อนที่มีศักยภาพน้อยกว่าคุณที่คุณจะต้องดูแลนะคะหรือว่าญาติพี่น้องอ่ะช่วงนี้เหมือนกันนะก็อาจจะแบบมีเหตุเขาเรียกว่า มีเรื่องของปัญหาเรื่องของการงานก็ได้นะปัญหาเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตของเขานะคะมันมีปัญหาเรื่องของภายในครอบครัวก็ได้แล้วก็จะส่งอิทธิพลถึงเราบางทีเขามีปัญหาเขาหวังมาพึ่งเราอย่างเงี้ยนะเราก็จะต้องอ่าอ่าเขาเรียกอะไรนะตำหนิไว้ก่อนเพราะเราเป็นดาวพฤหัสใช่ไหมคะเราก็จะชอบสั่งชอบสอน เนี่ยอันนี้คือช่องสาดช้าก็คือญาติพี่น้องหรือเพื่อนมาเจอกันกับเราก็มีการแบบ เขาก็คิดอย่างเราก็คิดอย่างนะเราก็จะชอบสั่งชอบสอนซึ่งเขาก็จะไม่ชอบหรอกนะคะแล้วก็ตัวเขาคือศาสตร์ช้าเนี่ยเจอดาวพุธนะคะพุธมาจากเรื่องของกิจการการการงานหรือช่องปัตตนินะคะก็เป็นแบบว่าเหมือนเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องงานหรือเรื่องของคู่ครองของเขานะก็ก็เข้ามาสัมพันธ์กันกับตัวคุณแล้วตัวคุณก็อาจจะแบบสั่งสอนว่าอันนั้นว่าอันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วนะเขาก็จะมีความรู้สึกว่าความเจริญของเขาอะอันนี้พูดถึงญาติพี่น้องนะคะหรือบุตรหลานบริวารที่อยู่ใต้อาณัติของคุณซึ่งเป็นดาวราหูเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่ามันเหมือนแบบตัวเขาอะเรื่องของความเจริญอะราหูเจออาทิตย์อาทิตย์มาจากช่องคำว่าสุภะนะคะเรื่องของความเจริญของเขาในช่วงเวลานี้มันเหมือนแบบเป็นขาลงมันจะต้องมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการทำงานหรือคนใกล้ชิดอะไรบางอย่างทำให้เขารู้สึกแบบอึดอัดใจนะคะแล้วราหูเนี่ยนะคะก็จะสัมพันธ์กันกับดาวศุกร์นะและดาวอังคารแต่ราหูกับดาวศุกร์กับดาวอังคารเนี่ยเขาเป็นดาวที่ สัมพันธ์ดีต่อกันนะก็มองว่าญาติพี่น้องของคุณเนี่ยนะคะเขาก็มีจุด จุดอับนะหรือลูกหลานบริวารก็มีจุดอับมีปัญหาอะไรบางอย่างแต่ก็มีจุดช่วยนะก็ยังแบบเหมือนแบบพอจะมีคนให้มาเป็นที่ปรึกษาละกันหรือหาช่องทางหรือหาโอกาสอะไรบางอย่างให้กันกับเขาได้อยู่นะคะราหูก็จะทำอิทธิพลต่อช่องศาสตร์ช้าค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าราหูเป็นดาวเจ้าเรือนของคำว่าศาสตร์ช้าไงเนี่ยเราลองเอาลัคนามาวางที่ช่องนี้ซิว่าญาติพี่น้องหรือสังคมของคุณเขาจะเป็นยังไงบ้างช่วงนี้เป็นดาวเสาร์นะคะดาวเสาร์คือเขามีความเครียดความทุกข์เขาอาจจะทุกข์กับคู่ครองหรือทุกข์กับคนใกล้ตัวพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเห็นไหมคะช่วงนี้เขามีความเครียดความทุกข์มากเลยมันอาจจะเป็นเรื่องของการเงินด้วยก็ได้นะอาจจะมีเหตุให้ต้องแบบใช้จ่ายเงิน มากไปมากอยู่อะเรื่องของสังคมของของเขาเรื่องของเกณฑ์การเดินทางอะไรบางอย่างหรือเรื่องของภายในครอบครัวนะเช่นแบบอาจจะต้องเดินทางไปช่วงนี้แบบ เหมือนเอ๊แฟนมีปัญหาหรือเปล่านะคะหรือว่าครอบครัวของแฟนมีปัญหาอะไรบางอย่างหรือเปล่ามันก็จะต้องแบบมีเหตุให้ต้องใช้เงินหรือต้องเดินทางออกไปแบบว่าดูอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบมีความรู้สึกว่าเครียดหรือคิดมากหน่อยนะคะ กลุ่มนี้นะคะแล้วพอเขามีปัญหาเนี่ยนะคะเราก็ต้องเข้าไปช่วยเพราะว่าตัวเราอ่ะโคจรสัมพันธ์กันกับตัวเขามันเหมือนแบบ เราหลีกเลี่ยงไม่ได้อ่ะญาติพี่น้องอ่ะจะมาทำให้เราเกิดเรื่องของความทุกข์ใจความเครียดเพราะเขาก็มีเรื่องของเขานะคะหรือบุตรบริวารของเรามาทำให้เราเกิดเรื่องของความเครียดความทุกข์ใจอะไรบางอย่างเราก็ต้องแบบเหมือนไปช่วยอ่ะถ้าคุณสังเกตอ่ะในเดือนนี้คุณจะได้เกณฑ์ ดอกพิกุลด้วยคือมันมีดาวไปลอยอยู่แบบว่าช่องเว้นช่องอ่ะเหมือนแบบดาวดวงดอกไม้อย่างเงี้ยทำให้ดวงดาวอ่ะมาสัมพันธ์ถึงตัวคุณแบบเกือบทุกดวงอ่ะแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้จากเกณฑ์ดอกพิกุลนี้มันก็เลยทำให้เราต้องเข้าไปแบบสัมพันธ์หรือเข้าไปเกี่ยวข้องกับปัญหาของคนรอบด้านของเพื่อนของญาตินะของบุตรหลานบริวารที่เราจะต้องเข้าไปดูแลนะก็ต้องเข้าไปสัมพันธ์กับเขาด้วยนะ ทีนี้เรามาดูเรื่องอ่าอ่าพอราหูย้ายใช่ไหมคะราหูย้ายเนี่ยเข้าสู่จุดพันธุแสดงว่านะคะช่วงต้นปักอ่ะมันมีเหตุอะไรละนะที่มันจะต้องแบบเราต้องเข้าไปช่วยอ่ะอะไรสักอย่างนะเสร็จแล้วเนี่ยราหูก็จะมาทำความวุ่นวายให้กับเรื่องของครอบครัว หรือทรัพย์สินของคุณต่อนะคะแต่ก็ยังไม่รุนแรงเท่ากับในช่วงของต้นปักเพราะว่าในช่วงต้นปักจะมีดาวสัมพันธ์กับราหูแบบเยอะแยะเลยไงเนี่ยแบบโดนราหูหมดเลยแต่ในช่วงปลายปักตอนที่ราหูย้ายแล้วอะค่ะเกณฑ์ของราหูเขาจะไปสัมพันธ์แค่ช่องพันธุแสดงว่ามันจะวุ่นวายในเรื่องบ้านและครอบครัวแล้วราหูจะสัมพันธ์กันกับดาวอาทิตย์ แค่หนึ่งวันและแล้วก็สัมพันธ์กับดาวศุกร์ซึ่งอันนี้ไม่ได้เสียหายสักเท่าไหร่นะแสดงการเปลี่ยนแปลงมันจะมีในช่วงของต้นปักเป็นสำคัญนั่นเองมาดูเรื่องของการงานนะคะงานของคุณเนี่ยคือดาวพระพุธค่ะดาวพระพุธโคจรย้ายในเดือนนี้นะคะในวันที่สิบห้าตุลาคมในช่วงต้นปักอะดาวพระพุธลอยดีเป็นเกษตรนะเป็นงานคือเราแบบ เหมือนกับว่าได้กำลังนะคะการงานแบบว่าโดดเด่นมากๆเลยแต่ได้แสงของดาวราหูนะโดดเด่นก็จริงนะแต่มันแบบว่าเหมือนมันจะต้องใช้จ่ายไปกับเรื่องของสังคมหรือต้องแบบว่าเดินทางมากหน่อยหรือแบบมีเรื่องของการเอ่อทะเลาะเบาะแว้งกับคนในที่ทำงานอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยมีเรื่องของปากเสียงนะแต่งานมองว่าโดดเด่นเพราะว่าตัวเนื้องานเองอะเป็นเกษตรและมหาอุดแต่คนที่จะมาทำให้งานไม่โดดเด่นคือสังคมหรือคนรอบด้านหรือเวลาที่คุณออกเดินทางไปมันอาจจะแบบมีเรื่องของการเม้าท์มอยอะไรอย่างเงี้ยหรือออกเดินทางไปแล้วแบบเอ่อใช้จ่ายเงินเยอะอ่ะอะไรประมาณนี้นะคะแต่ถ้าเป็นช่วงกลางปักไปดาวการงานจะย้ายค่ะย้ายมานะคะไม่ได้ตำแหน่งแต่ได้อุดมเกณฑ์นะคะก็คือเรื่องของงานมันยังเป็นอะไรที่แบบเอ่อโคจรโยกหลังเราอ่ะคือมันมีอิทธิพลการงานมีอิทธิพลกับเราอ่ะทั้งทั้งเดือนเพียงแต่ว่าในช่วงต้นปักอ่ะมันจะเอ่อค่อนข้างโดดเด่นหน่อยแต่ในช่วงกลางปักมันก็แบบทำตามหน้าที่ อะไรอย่างเงี้ยนะแต่แต่บังเอิญโคจรร่วมกันกับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูจึงต้องระวังปากเสียงที่จะเกิดขึ้นกับลูกค้าของคุณนะคะโดยเฉพาะลูกค้าพวกโลกออนไลน์ลูกค้าต่างประเทศนะคะหรือเรื่องของลูกน้องคนต่างชาตินะต้องระวังเรื่องของอ่าความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งปักหลังด้วยนะคะ ทีนี้ถ้าเราลองวางลัคนาไว้ที่ช่องการงานบ้างนะคะ เราเอาลอลิงไว้ตรงนี้นะคะเลขหนึ่งเลขสี่อ่ะจะจะมีอิทธิพลในช่วงต้นปักอย่างที่บอกคือช่วงต้นปักอ่ะเรื่องของการงานก็โดดเด่นแต่พอปลายปักไปแล้วตอนที่ราหูย้ายอ่ะกลายเป็นว่าราหูจะมามีอิทธิพลนะในช่วงครึ่งปักหลังการงานในช่วงครึ่งปักหลังอ่ะมันวุ่น มันวุ่นเพราะราหูเพิ่งย้ายเข้ามาแล้วส่งแบบเล็งมาในช่องการงานด้วยอ่ะมันจะแบบมีอะไรให้เราทำอ่าเยอะแยะเลยหรืออาจจะแบบวุ่นกับเรื่องของคนใกล้ชิดหรือหุ้นส่วนของเราอ่ะนะคะมันมันมันเกิดความโกลาหลอะไรบางอย่างนะคะแล้วก็แบบเหมือนแบบ ดาวอังคารดาวอาทิตย์ดาวพุธจะนำหน้าในช่องการงานของเรานะแสดงว่าโอ้โหเรามีเหตุที่จะต้องเนี่ยอังคารขยับเคลื่อนไหวเดินทางแล้วเดินทางก็ไม่ได้แบบ เป็นไปอย่างราบรื่นเนาะเพราะว่าดาวอังคารคือดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของแข้งขาแขนขาการเคลื่อนไหวก็เจอดาวคู่ศัตรูเดินทางอะไรมันก็จะเหมือนมันมีอุปสรรคมันมีอะไรที่มาขัดขวางตลอดอ่ะเดี๋ยวจะไปอ้าว flight delay เหรอเอ้ยเดี๋ยวจะไปเอารถเสียเดี๋ยวมันจะต้องแบบมีอุปสรรคอะไรบางอย่างรวมถึงเรื่องงานที่เกี่ยวข้องกับงานทักษะฝีมืองานเป็น job ๆก็ไม่โดดเด่นนะในช่วงของครึ่งปักหลังนะคะมันจะต้องมีเหตุให้ต้องพูดต้องคุยต้องเซ็นอ่ะมันเหมือนแบบช่วงครึ่งปักหลังมันต้องมีเรื่องของเอกสาร อ่าเข้ามาสัมพันธ์กันกับตัวคุณด้วยนะแล้วก็งานในเดือนนี้นะคะดาวเกตจะเป็นกรรมะของช่องการงานอีกทีนะงานแบบเรื่องของโลกออนไลน์ค่อนข้างโดดเด่นงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างประเทศโดดเด่นงานที่เป็นในเชิงของแบบต้องเข้าไปช่วยอ่ะช่วยเหลือโดดเด่นงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของไอเดียสร้างสรรค์ครีเอทีฟ กลุ่มนี้โดดเด่นในเดือนนี้ดาวมฤตยูจะเป็นสุภะของช่องการงานอีกทีนึงนะนายของเราอ่ะในในช่วงเดือนนี้นะคะก็อาจจะดูแบบเขาเรียกอะไรเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ค่อยมาสุงสิงอาจจะเป็นไปได้ว่าเจ้านายอาจจะเดินทางนะคะหรือเขาอาจจะเจ็บป่วยในช่วงนี้ก็เลยทำให้คุณแบบรู้สึกว่ามันแบบวุ่นๆนะหรือเขาอาจจะมึนตึงอึมครึมกับคุณอ่าในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยแบบว่าแบบมาช่วยเหลือหรืออะไรสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะในช่วงครึ่งปักหลังนะมองว่าเรื่องของการงานไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่จะวุ่นวายนะคะมาดูเรื่องของการเงินนะคะดาวการเงินเนี่ยคือดาวพระเสาร์ท่านโคจร เดินหน้าละการเงินน่ะเดินถอยหลังมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะคะการเงินเดินถอยหลังก็คือปกติดาวเสาร์ก็เป็นดาวที่ก็เรียกว่า เงินมันเงินเวลาได้ได้เยอะ แต่กว่าจะได้ต้องรอต้องรอนิดนึงนะคะ แล้วตั้งแต่มิถุนามาเนี่ยดาวการเงินเนี่ยไปอยู่กับสังคม เพื่อนฝูงบางทีถูกยืมเงิน ถูกญาติยืมหรือเดินทางมากมาย การเงินไม่โดดเด่นนะคะมาตั้งแต่มิถุนาละนะในเดือนนี้ดาวการเงินเริ่มเดินหน้าพอโคจรโคจรเดินหน้าปุ๊บแปลว่าเอ้ยเรื่องเงินมันเหมือนมันมีรายได้อะไรบางอย่าง กลายเป็นว่าก็ต้องมาใช้กับเรื่องของสหัชชะนี่แหละ ก็คือสังคมคนรอบด้านของเรานะคะ แล้วก็จะทำให้เราเกิดเรื่องของความทุกข์อะไรบางอย่างด้วยนะ เพราะดาวเสาร์โคจรสัมพันธ์ร่วมกันกับดาวศุกร์เราลองวางลัคนาไว้ที่ช่องการเงินบ้างนะคะ ถ้าเราวางลัคนาไว้ตรงนี้นะคะ จะเห็นเลยเลยว่ามันมีเกณฑ์ตรีโกณนะคะ แล้วดาวพุธจะเป็นสุภะของช่องการเงินมันเหมือนแบบช่วงต้นปักมันมีความเครียดอะเรื่องของการเงินอยู่นะ อาจจะแบบ เป็นภาระหนี้สินนะคะจาก บุตรบริวารนะคะมฤตยูจะเป็นปุตตะของช่องการเงินก็คือบุตรบริวารของเราเป็นดาวมฤตยูอาจจะมีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะคะที่อาจจะต้องจ่ายไปกับคนที่เราดูแลนะคะก็เลยกังวลเรื่องของรายจ่ายนะคะแล้วดาวเสาร์เนี่ยนำหน้าด้วยก็คือดาวเสาร์ก็เป็นเรื่องของความทุกข์นำหน้ามันมีความทุกข์ความเครียด ในเรื่องของเงินของเรานะคะแล้วก็ราหูจะมาเป็นสหัชชะมันเหมือนแบบ เงินเรามันแบบมันวุ่นน่ะมันวุ่นเพราะว่าเรื่องของสังคมอ่านะคะก็อาจจะแบบเป็นช่วงที่จะอาจจะคุณอาจจะต้องเดินทางบ่อยเหมือนกันนะหรือเข้าไปสัมพันธ์กับสังคมมากหน้าหลายตาหรือเข้าไปสัมพันธ์กับเรื่องของญาติพี่น้องและเรื่องของคนภายในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะก็เลยมองว่าเรื่องของการเงินไม่ไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นะเป็นแบบเหมือนแบบภาษีสังคมอ่ะคือมันต้องจ่ายไปกับเรื่องของอ่าชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เรื่องของบริวารของเรานะคะที่อาจจะมีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ เกิดขึ้นนะคะมาดูเรื่องของความรักกันบ้างนะคะความรักนะคะของคนธนูก็คือดาวพุธค่ะ ดาวพุธนะคะความรักกับการงานเป็นดาวดวงเดียวกันเลยนะก็คือดาวพุธนะคะซึ่งดาวความรักเนี่ยโคจรนะอยู่ในช่องกัมมะแล้วอยู่ในช่องลาภะ ในเดือนนี้นะคะ มันมีเหตุให้เราต้องทำอะไรร่วมกันกับคนรักนะคะนะเขาเป็นเหมือนแบบ คือเขาเรียกว่าเงาตามตัวมันมันมีอะไรต้องทำอะไรบางอย่างร่วมกันนะเพราะว่ากรรมะคือการกระทำนะลาภะก็โคจรโยกหลัง เรานะเนี่ยเราลองมาดูดิว่าทำอะไรร่วมกันบ้างนะคะถ้าเราตั้งลัคนาไว้ที่ช่องคู่ครองเขาจะกลายเป็นดาวเกตเลยนะเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แสดงว่าช่วงนี้คนรักของเราเนี่ยนะคะก็อาจจะแบบเดินทาง สายบุญหรือเปล่านะอาจจะแบบมีเหตุที่จะต้องเข้าไปช่วย อะไรมากมายหลายอย่างอาจจะเป็นช่วยเรื่องลูกน้องนะคะช่วยเรื่องครอบครัวนะเพราะว่าดาวเกตสิงห์เรือนพุธมาที่ช่องราศีกันกับตุลซึ่งเป็นพันธุและปุตตะของปัตตานีอีกทีหนึ่งนะคะคือเขาต้องมีเรื่องต้องแบบ เรื่องครอบครัวเรื่องลูกหลานบริวารที่จะต้องเข้าไปให้ความช่วยเหลือนะหรือต้องเข้าไปพูดเข้าไปบอกนะหรือต้องเข้าไปทำอะไรด้วยกันบางอย่าง นะคะเนี่ยดาวศุกร์ก็เป็นศาสตร์ช้ามันเป็นเรื่องของสังคมด้วยนะคะที่เผลอๆอาจจะแบบมีการแบบเดินทางกับครอบครัวหรือบุตรหลานนะคะไปแสวงบุญก็ได้นะคะ ศุกร์ดาวศุกร์เนี่ยก็คือเรื่องของศาสตร์ศาสตร์ชะของช่องปัตตานีมันเป็นแบบเรื่องของสังคมอะนะมันเป็นไฟบังคับคือแบบมันเป็นอะไรที่อาจจะต้องจ่ายไปกับคนนั้นคนนี้นะภาษีสังคมแล้วเขาก็ไม่ได้มีความสุขหรอกนะเพราะว่าเนี่ยดาวศุกร์เจอดาวเสาร์อีกแล้วเขาเนี่ยช่วยนะช่วยคนนั้นช่วยคนนี้นะเรื่องของงานบุญงานกุศลอ่ะบอกมามันเป็นเหตุที่จะต้องไปทำ จริงๆเขาก็ก็รู้สึกว่ามันมีความเครียดความทุกข์อยู่เพราะดาวเสาร์โคจรเป็นสุภาของช่องปัตตานีมันมันมีความทุกข์ใจอะไรบางอย่างกับอาจจะเป็นเรื่องของความเจริญของเขาเรื่องของผู้ใหญ่ภายในบ้านของเขาเรื่องของเจ้านายของเขานะคะราหูจะมาเป็นกรรมะของช่องปัตตานีอีกทีนึงนะคะ ในเดือนนี้มันมีแบบงานของเขาอะมันเป็นราหูอะมีมีเกณฑ์การเคลื่อนไหว หรือมีความวุ่นวายมากๆนะคะแสดงว่าในเดือนนี้โอ้โหทั้งบูทั้งบุญเลยอะแฟนคุณน่ะมันเหมือนแบบคือต้องเดินทางทำบุญต้องเดินทางเพื่อไปช่วยคนนู้นคนนี้มันมีเรื่องของงานสังคมอะไรเข้ามานะคะแล้วงานก็ยุ่งอยู่แล้วนะคะแบบสังคมก็ต้องทำนะครอบครัวก็ต้องช่วยนะงานมันก็ต้องแบบวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เกิดแบบความรู้สึกความเครียดนะคะเอ่ออาจจะแบบมีปัญหากับเจ้านายได้ด้วยเหมือนกันนะเพราะว่าดาวเสาร์ดวงนี้นะคะเป็นสุภาของช่องปัตตานีอาจจะมีปัญหากับเจ้านายนะคะเอ่อเพราะว่าอาจจะแบบเข้าไป เหมือนอาจจะลางานก็ได้นะอาจจะลางานแล้วเดินทางกับครอบครัวหรืออาจจะแบบมีเรื่องในครอบครัวต้องไปทำอ่ะจนแบบบางที งานจริงๆของเขาอะนะคะก็อาจจะทำไม่ทันทั้งที่งานยุ่งมากตอนนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าปัญหาทางครอบครัวหรือสิ่งที่เขาจะต้องไปทำอ่ะมันก็มีไงเลยทำให้อาจจะมีความขัดแย้งกับเจ้านายนะหรือผู้ใหญ่ภายในบ้านก็ได้นะคะอันนี้ก็มองว่าคนรักก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนลัคนาราศีธนูใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักไลน์ได้เลยนะคะใคร สนใจสั่งซื้อนะหนังสือนะคะก็นะพลิกชีวิตนะคะก็สแกนไลน์ได้เลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ